อาจารย์โดคะอาจารย์โดหนูมีเรื่องจะปรึกษาค่ะ
อืมครับผมว่าไงครับ
พอดีหนูอะอยากยิงโฆษณา Facebook ค่ะอาจารย์แต่หนูอะไม่มีความรู้อะไรเลยอาจารย์โดพอจะมีอะไรที่รวบรวมพื้นฐานการยิงโฆษณาที่หนูควรจะรู้อะไว้ในที่เดียวแล้วจบเลยไหมคะอาจารย์
อันนี้สำหรับมือใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเค มาถูกที่ถูกเวลาละนะครับ ตอนนี้ผมมีหนังสืออีบุ๊กเล่มหนึ่งนะครับสำหรับมือใหม่เลยที่ยังไม่เคยยิงโฆษณาแล้วอยากจะเริ่มต้นยิงโฆษณานะครับ เดี๋ยววันนี้จะลองพามาดูว่าหนังสือเล่มนี้มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เหมาะกับใครบ้างเนาะจริงๆ คือต้องบอกว่าเหมาะกับทุกคนเลยไม่ใช่คนที่เป็นมือใหม่นะครับ เรามาดูเนื้อหาด้วยกันนะครับ เนื้อหาของเรานะครับจะอัปโหลดอยู่ในเว็บไซต์ของเรานะครับ ซึ่งชื่อเว็บไซต์ว่า metaverseresolution.com นะครับ ซึ่งในนี้ไม่ได้มีแค่หนังสืออีบุ๊กอย่างเดียวนะครับ ก็ยังมี trick วิธีการแก้ปัญหาสำหรับคนที่ยิงโฆษณาเนาะก็มีเนื้อหาเยอะแยะมากมายก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ แต่สำหรับคนที่สนใจหนังสืออีบุ๊กนะครับ ก็มาที่หัวข้อที่ชื่อว่า more นะครับ แล้วก็เข้าไปในหนังสือยิงแอดฉบับเต็มได้เลยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกแล้วเข้ามาอ่านหนังสือตรงนี้ได้นะครับ โอเคอีบุ๊กนะครับ หน้าปกสีฟ้านะครับ ทางลัดสู่มือโปรนะครับนี่คือสำหรับมือใหม่จริงๆนะครับ อย่างถูกต้องไม่ต้องเสียเวลาลองผิดลองถูกนะครับอาหารเรามาดูเนื้อหาด้วยกันนะครับ ถ้าเราเข้ามาดูในส่วนสารบัญนะครับ จะประกอบไปด้วยนะครับ เทคนิคนะครับในการเริ่มต้นยิงโฆษณาเนาะการโฆษณาคืออะไรนะครับ อย่างถูกต้องขนาดรูปภาพนะครับ ที่เราต้องรู้หมายถึงว่าคอนเทนต์ต่างๆเวลาเราทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิดีโอก็ดีนะครับ รูปภาพก็ดีเนาะแล้วก็จะมีเรื่องของวิธีการคิดเงินต่างๆนะครับ เวลาคำนวณเนาะหลายคนไม่รู้ว่าจะต้องตั้ง budget เท่าไหร่ในการยิงโฆษณานะครับ ถึงจะถูกต้องนะครับ ในนี้ก็จะมีวิธีตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการสร้างเพจนะครับ ซึ่งสำคัญมากๆเลยนะครับ ซึ่งการสร้างเพจเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับหน้าร้านของเรานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่สร้างไม่เป็นหรือว่าไม่รู้วิธีที่ถูกต้องอย่างถูกต้องในการเริ่มต้นเนี่ยก็อาจจะทำให้พลาดหลายๆอย่างไปได้เลย เพราะฉะนั้นในหนังสือเล่มนี้นะครับแนะนำมากๆสำหรับมือใหม่นะครับ แล้วก็ในการแก้ปัญหาต่างๆนะครับจากการจัดการผู้ดูแลต่างๆนะครับในการเพิ่มแอดมินต่างๆ ก็ในนี้มีเนาะหลายคนน่ะจะมีปัญหาในเรื่องนี้เพราะว่าในเพจของ Facebook นะครับมีการปรับเปลี่ยนนะครับอัปเดตหลายอย่างแล้วอาจจะไม่เจอเนาะว่าเอ้ยเราต้องทำยังไงเพิ่มคนยังไง ลบคนยังไงนะครับ หรือแม้แต่วิธีป้องกันไม่ให้คนมาแฮกนะครับเพจของเราไปนะครับ ในนี้ก็จะมีด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็จะมีในการขึ้นโฆษณานะครับทำยังไงนะครับในการจะคัดหาโฆษณานะครับ ที่เราเรียกว่าแอดนางฟ้านะครับอย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็ข้อกำหนดนโยบายต่างๆนะครับ ในนี้คือเปิดเผยทั้งหมดเลยนะครับ อย่างละเอียดนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหาหรือว่าสนใจในการเริ่มต้นยิงโฆษณาอย่างถูกต้องนะครับ หรือกระดุมเม็ดแรกในการยิงโฆษณานะครับ ก็ต้องหนังสืออีบุ๊กเล่มนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ สมัครสมาชิกนะครับเป็น VIP ของเรานะครับแล้วเข้ามาอ่านได้ฟรีตลอดชีพนะครับก็แนะนำหนังสือเล่มนี้นะครับแล้วก็ VIP นะครับสำหรับท่านใดที่เป็นสมาชิกนะครับหรือว่าซื้อหนังสือเล่มนี้ไปแล้วนะครับเราจะมีกลุ่ม VIP นะครับหรือว่าจะมีแอดมินนะครับคอยดูแลนะครับ24 ชั่วโมงนะครับตลอดชีพนะครับสำหรับการยิงโฆษณาก็ดีปัญหาต่างๆที่เจอที่หน้างานนะครับจะมีคนคอย support ให้นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่สนใจหนังสือเล่มนี้นะครับก็สามารถที่จะสมัคร VIP แล้วไปอ่านได้เลยนะครับแล้วก็เจอกันนะครับ